นี่เมนูวันแม่ครับทำให้เด็กๆกินด้วยนะคะ เรากินสุกี้กัน ของเด็กๆก็จะเป็นกุ้ง ผัก กวางตุ้งแล้วก็ ผักกาดขาวนี่แหละหั่น แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไข่ให้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราใส่ผักลงไปก่อน พอผัก นิ่มดีแล้วเราค่อยใส่กุ้งทีหลัง แล้วก็ใส่ไข่ นี่นะคะ เดี๋ยวต้มผักให้สุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่1ฟอง อ๋ออยากกินแล้วเหรอ รอก่อน รอก่อน ปิดฝา เดือดแล้ว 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 ตุ้ง ไหนดูสิ ใครจะกินเนี่ย นี่ของพวกหนูนะ สุกี้หมาครับ นี่ ผักเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ อีกสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กุ้ง ระหว่างนี้ ตอกไข่ก่อน ต้องมีโปรตีนด้วย ไข่ใบใหญ่จัง นี่ของพวกหนู อัดไว้ตัวโตๆ นี่ ไหนดูซิ นี่ได้แล้วนะเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะครับ สุกี้หมา น่ากิน น่ากิน สุกแล้วนะคะทุกคน กุ้งสุกแล้ว นี่มาดู ดู น่ากินไหม น่ากินกว่าของคนอีกอะ ขอแย่งหมากินหน่อยได้ปะ เดี๋ยวเราจะมา ตักใส่ถ้วยไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวรอให้มันเย็นแล้วก็เด็กๆค่อยกิน ตูม โอ้ น่ากินเวอร์ สุดยอดเลย ของคนไม่น่ากินเท่าของหมาเลยทำไงดีอะ อยากกินแล้วเหรอ ยังร้อนอยู่เลย นี่ ที่เหลือคนแอบกินได้ปะป๊าป๊า นี่เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยอะ ทำไงดี นี่
โอ้ยฉันไม่ไหวอะ
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนก่อนนะลูกค่อยกินนะครับ มันยังร้อนอยู่เลย มันยังร้อนอยู่เลย
รอได้ไหมอาเต้ รอได้ไหม
อ้าว ดูดู ของสองแสบฮะ
เอายังกินไม่ได้นะร้อนอยู่ นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลงโอ้ยเก่งจัง เดี๋ยวให้มันหายร้อนก่อนนะ ให้มันหายร้อนก่อน ให้มันหายร้อนก่อนเดี๋ยวร้อนควันขึ้นอยู่เลย โอเค ไปครับ เดี๋ยว
5 6 7 8 9 10วันนี้กินอะไรครับ กินสุกี้ใช่ไหมครับ สุกี้ใส่อะไรบ้าง ใส่กุ้ง อันนี้ใส่อาหารเม็ดครับ อันนี้เหลืองๆยาครับ สีขาวๆยาครับ ที่เหลือเป็นสุกี้ใส่กุ้งใส่ไข่ใส่ผักครับ พร้อมยัง กินได้
เคี้ยวด้วยครับลูก เก่งมาก เคี้ยวด้วยนะ ได้ไหมโอ้หมดแล้วเหรอตาเต้ยังกินไม่ถึงครึ่งเลยตากินหมดแล้ว กินหมดแล้วอ่ะลูก โอ้โหขนาดมีคอลล่าเนี่ย อาเต้กินแบบผู้ดีครับประณีต เยอะนะเนี่ยลูกหนูกินหมดจริงเหรอลาเต้ แม่น้องหมดแล้ว อ้วนหัวลงไปในชามแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบหมด เอ้ยเอ้ยอย่าแย่งพี่ อย่าแย่งกุ้งเลยนะตั้มนั่นกุ้งนะนั่นแย่งของพี่ โอ้ยเกือบหมดเกือบหมด โอ้ยเดี๋ยวตับเลียเองครับ เออ เก่งมากเลย ดูสิเนี่ย เกลี้ยง ตับล้างจานเองครับ อิ่มไหมพี่เต้เต้อิ่มไหมครับ สุขสันต์วันแม่ครับพี่เต้ครับ เออสุขสันต์วันแม่ครับ